เปิดเผยความลับที่ทำให้คุณมีผู้ติดตามเพิ่มโดยที่คุณไม่ต้องเสียตังค์หลายๆคนออกมาบนโลกออนไลน์ออกมาสร้างตัวตนแล้วต้องการผู้ติดตามทำยังไงล่ะข้อแรกเลยนะคะลองย้อนกลับไปดูในเพจของคุณค่ะว่าเพจของคุณเนี่ยสวยงามและน่าเชื่อถือหรือยัง เพจเปรียบเสมือนหน้าร้านถูกไหมคะเหมือนคุณเปิดร้านค่ะถ้าคุณแต่งร้านสวยนะคะแต่งร้านให้ดูน่าเชื่อถือให้ดูเหมาะกับลูกค้าของคุณขายของโชว์สินค้าได้สวยงามและมีความน่าเชื่อถือแบบนี้เขาเรียกว่าแต่งร้านสวยไว้รอไม่ใช่แบบไปจับลูกค้ามาได้ลูกค้าเดินเข้าเพจปุ๊บเดินเข้าร้านเราปุ๊บโหอะไรเนี่ยทำไมไม่เห็นเหมือนกับที่โฆษณาไว้เลยแบบนี้นะก็ดูไม่ดีถูกไหมคะฉะนั้นอย่าลืมนะข้อแรกเลยกลับมาดูที่เพจของเราเลยค่ะว่าเพจของคุณสวยงามน่าเชื่อถือไหมมีข้อมูลมีคอนเทนต์อะไรที่ดีๆที่เป็นแบบคอนเทนต์คุณภาพให้ลูกค้าเราได้เสพไหมส่วนข้อที่2ค่ะมีความชัดเจนหรือเปล่า
ลูกค้า
ชัดเจนคืออะไรเพจของคุณถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรเพจของคุณกำลังตอบโจทย์อะไรให้กับลูกค้าใครคือกลุ่มลูกค้าหลักของเพจของคุณคุณกำลังพูดและสื่อสารกับใคร อันนี้อย่าบอกนะว่าลูกค้าฉันคือคนทั่วโลกคนทั่วประเทศ
อย่าบอกนะว่าลูกค้าฉันคือคนทั่วโลก
เราจะเจาะเฉพาะกลุ่มดีกว่านะคะเพราะการเจาะเฉพาะกลุ่มเนี่ยค่ะมันจะเข้าถึงได้ง่ายกว่านะเราหว่านหมดเลยเนี่ยบางทีเราเก็บมาไม่หมดเจาะเป็นกลุ่มๆไปค่ะเราค่อยๆขยับนะคะเหมือนร้านเวลาที่เราไปซื้อของค่ะหรือร้านเสื้อผ้าเขาก็จะมีบอกเลยว่าเสื้อผ้าเนี่ยเหมาะกับใครถ้าสไตล์แบบนี้คนลักษณะนี้จะเข้าไปนึกแบบนั้นเลยค่ะต่อมาข้อที่3ค่ะข้อนี้ ถึงเวลาแล้วนะถ้าหลังบ้านคุณดีเรียบร้อยแล้วร้านของคุณสวยงามแล้วจัดระเบียบให้เรียบร้อยแล้วถึงเวลาที่คุณจะไปโฆษณาแล้วค่ะแต่โฆษณายังไงที่ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทที่คุณไม่ควรพลาดเลยก็คือเรื่องของการไลฟ์ค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าการไลฟ์หนึ่งครั้งเนี่ยจะมีคนเห็นคุณมากกว่าปกตินะคะเลือกช่วงเวลาที่คุณจะไลฟ์แล้วคุณก็ไลฟ์ในหัวข้อที่น่าสนใจใน Facebook อะค่ะเขาจะนำส่งการไลฟ์มากกว่าการนำส่งคลิปนะคะฉะนั้นผู้คนจะเห็นเราได้ง่ายขึ้นทุกครั้งที่มีการไลฟ์เนี่ยจะมีคนใหม่ๆเข้ามาดูเราถ้าเราไลฟ์นะคะแล้วเราก็ตอบโจทย์ลูกค้าเราช่วยแก้ปัญหาให้ลูกเพจของเราได้นะคือคนใหม่เขาเข้ามาเนี่ยเขาอาจจะมีเอ้ยไหนฟังดูซิน่าสนใจไหมถ้าเรื่องนี้ฉันเป็นเรื่องใหม่ฉันไม่เคยรู้หรือฉันชอบจังเลยชอบลักษณะการไลฟ์ของคุณจังเลยชอบจริตของคุณจังเลยเห็นแล้วถูกอกถูกใจก็ฟังต่อไป แบบนี้นะคะคุณก็จะได้ฐานแฟนมากขึ้นคุณก็จะได้ยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้น พอคุณไลฟ์แล้วนะคะ หลาย ๆ คนก็จะย้อนกลับเข้าไปดูเพจคุณค่ะ เพจคุณพร้อมหรือยังเห็นไหมข้อ 1 ข้อ 2สำคัญนะมินถึงบอกว่าทำทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วก็ไลฟ์ค่ะ แล้วก็ทำให้มันสม่ำเสมอค่ะไลฟ์อยู่เรื่อยๆนะคะไลฟ์เป็นเวลาแล้วก็ไลฟ์เรื่อยๆค่ะ ทุกครั้งที่คุณไลฟ์เนี่ยจะมีผู้ติดตามใหม่ๆ เพิ่มขึ้นแน่นอน แล้วถ้าเกิดว่าใครบอกว่าอู้ฉันไลฟ์ไม่เป็นเลย ฉันอยากไลฟ์สอนแบบเขียนได้ด้วย ฉันอยากไลฟ์แล้วแบบหน้าฟรุ้งฟริ้งทำไงดี ฉันไลฟ์แล้วอยากมีเทคนิคการไลฟ์ มินมีคอร์สตัวนี้เลยค่ะนี่ตัวนี้นะมินสอนไลฟ์ในมือถือค่ะ คือสอนให้คุณไลฟ์แบบง่ายๆ คุณไปที่ไหนคุณก็ไลฟ์ได้ ถ้าคุณมีมือถือกับอินเทอร์เน็ตนึกออกไหมคะ แล้วก็สามารถไลฟ์แบบเขียนได้ด้วย นี่คือสอนได้ คือจะบอกมีแค่มือถือแล้วสอนไม่ได้ ไม่ใช่ค่ะ มีแค่มือถือคุณก็สามารถเขียนหน้าจอได้เหมือนกัน ตัวนี้มีนะคะ ตัวนี้มีทำหน้าฟรุ้งฟริ้งด้วยนะ แล้วมินบอกเลยค่ะว่าในคอร์สนี้เนี่ยมินสอนเอาไว้ครบแล้วนะคะ มีสอนการไลฟ์2แอปพลิเคชันด้วยกันนะ แล้วก็มีสอนอีกหนึ่งตัวคือสอนในคอมพิวเตอร์ค่ะ เป็นยังไง ครบเลยนะ ครบมาก ๆ เลย ใครสนใจคอร์สนี้รีบทักมานะ เพราะคุณจำเป็นอย่างยิ่งค่ะ ใครที่ออกมาเปิดเพจเนี่ย ยังไงคุณก็ต้องไลฟ์ค่ะ ว่าทักษะการไลฟ์แล้วเครื่องมือจะช่วยให้คุณเนี่ยอยากไลฟ์ได้ง่ายขึ้น อย่าลืมราคาตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะ ถ้าเกิดสนใจรีบทักมินมาด่วนๆเลยนะ